อ่าวันนี้ก็กราบสวัสดีกับ ท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเฟิร์สการันตีอีกแล้ว วันนี้ผมมาทำอะไร ก็อย่างที่เห็นนะครับ ผมมารีวิวหมวกกันน็อก แต่มันไม่ได้ธรรมดาหมวกกันน็อกธรรมดาไงคือ เห็นข้างหน้าเลยไหมอันนี้คือ ที่จับโทรศัพท์ ผมซื้อมาเสริมเอง ก็ลองรีวิวไปแล้วนะ test ไปแล้วนะถามว่ามันดีไหมมันก็ดี <coughs> เหมาะสำหรับสายว่าคอนเทนต์ทำ คลิปทำอะไรเงี้ยนะมันก็ ผมแนะนำไง ซื้อมาก็ราคาประมาณร้อยกว่าบาท ไม่แพงมากส่งฟรีอยู่เหมือนกันครับ ถ้าใครอยากซื้อก็ ลองไปหาดูเอาใน TikTok อะ หรือบางคนอาจจะสั่ง Shopee Lazada ก็ได้หมดนะเพราะมันมีหมดนะ เดี๋ยวผมจะล็อกให้ดูนะว่ามันล็อกอยู่ยังไงอ่ะอันนี้นะผมหมุนให้ดู ต้องขออภัยในเสียงรบกวนนะ เพราะว่าผม อัดโทรศัพท์หน้าพัดลมมันอาจจะมีเสียงรบกวนเข้าไปบ้างอะไร แต่ก็ขออภัยด้วยอย่างยิ่ง เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูว่า นี่นะเอาโทรศัพท์วาง อันนี้ผมเอาวางแบบว่าข้างหน้า อันนี้ผมเอาเครื่องเก่านะ หน้าจออาจจะมีรอยแตกรอยอะไรก็ขออภัยลูกค้าด้วยครับ นี่ครับนั่นก็คือมันจะล็อก เราก็หมุนให้มันพอตึงมือ อ่ะนี่ ครับนี่มันจะเป็นอย่างนี้เนี่ย พอเราใช้แล้วก็กดเปิดปุ๊บ นี่เห็นนะ บางคนแบบชอบแบบใส่คอนเทนต์ใส่อะไรเงี้ย อันนี้ผมล็อกให้มันแบบหน้าจอออกนะปกติมันต้องเอาหน้าจอเข้าไปข้างใน อันนี้คือเราทำให้ดูว่าเนี่ยมันทำเป็นอย่างนี้อย่างนี้เนี่ย ก็ถามว่า ผมใช้มาหลายเดือนแล้วแหละ แต่ที่ผมเพิ่งมารีวิวเพราะว่า ผมไม่ได้อัดรีวิวเลยไง ก็คือซื้อมาเรามาลองใช้แล้วทีนี้มารีวิวย้อนหลัง และที่สำคัญนะ ผมไม่ได้ซื้อแค่ใบเดียวด้วย ผมซื้อสองใบแล้วผมหยิบให้ดูอีกใบ ผมซื้อสองใบนะหมวกกันน็อก แล้วผมก็ซื้อที่ติดหมวกกันน็อกสองอันด้วย นี่ สองใบ เพราะผมใช้อยู่สองใบครับ ใบนี้มันเป็นแบบธรรมดา เปิด เปิดค้างไม่ได้ ไม่มีแว่น แต่อันนี้ก็คือ <coughs> อันนี้เป็นแบบเปิดค้างได้ และมีแว่นด้วยเนี่ย อันนี้หน้าในหน้าจอเป็นอย่างนี้เนี่ย เปิดแว่น ปึ๊บนะ หรือเราจะไม่เปิดแว่นก็ได้นะครับ เปิดค้างได้อีก แต่ว่าค้างผมมันใช้ไม่อยู่แล้วตอนนี้เนี่ยนะ มันจะเป็นอย่างนี้ อันนี้ผมก็ซื้อมา พันกว่าเหมือนกันหมวกไปเนี่ยก็ไล่ๆกันนะเพราะผมซื้อช่วงลดราคาเนี่ย อันนี้เป็นสีส้มนะอันนี้สีดำ ผมก็ติดทั้งสองใบเลยแต่อันนี้มันเป็นแบบ อีกแบบนึงอันนี้ไม่ต้องหมุนอันนี้อย่างนี้เลยเนี่ยอ่าเดี๋ยวผมใส่ให้ดู คือบางคนแบบ แต่ผมแนะนำว่าคือติดไว้มันก็ดีนะ บางคนแบบว่าอุ้ย เชื่อไหมว่ามัน มันนิ่งมาก นิ่ง เพราะว่าเวลาเราติดหมวกกันน็อคแล้วเราล็อกโทรศัพท์ติดให้แน่นเลยนะ ผมพูดเลยว่าไม่สั่นเลย ถือว่าไม่มีความสั่นเลย แล้วคือนิ่งมาก ในตลอดเวลาที่ใช้มานิ่ง อันนี้เป็นแบบดึงขึ้นแล้วก็ดันอันนี้มันต้องหมุนตรงนี้ ผมมีหลายหัวไง คือมันสับเปลี่ยนกันได้ฮะ ก็เผื่อใครสนใจไง แต่ถ้าเป็นสีส้มจะแพงกว่าแล้วสีส้มก็เกือบสองร้อย เพราะว่าผมไม่รู้ไม่แพงกว่าไงแต่ว่าอันนั้นนะผมซื้อมาร้อยกว่าบาทสีดำ เผื่อแบบว่าเออมีใครสนใจอะไรอย่างงี้ก็ เดี๋ยวผม ทิ้งไว้ ทิ้งปักหมุดเลยไว้ให้ของ แต่คือมันสั่งได้หมดเลย TikTok ก็ได้ Shopee Lazada ได้หมด เผื่อบางคนแบบชอบแนวใส่คอนเทนต์อย่างเงี้ย คือแนะนำมากว่าตอบโจทย์พวกนี้ ก็ ขอ จบคลิปเลยแล้วกันครับเพราะว่าไม่รู้จะรีวิวอะไรแล้วก็มีแค่นี้ครับ อ่าสำหรับวันนี้ก็ ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีสวัสดีครับ